ให้โชคดีร่ำรวยมั่งมีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ท่านสุภมิตรชินศรีนะคะท่านเป็นประธานพิธีในการจุดเทียนมหา
น้อมสักการะครั้งที่สอง และปฏิภาณของหลวงปู่ไต้ฮงกงเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ ถวายสักการะครั้งที่สาม ค่ะสวัสดีมงคล
ค่ะเมื่อ
กันทั่วหน้า มีโชคหนุนลาภนำพาให้สุขขี พบแต่สุขแก่ครอบครัวตลอดปี ปีหกหกทรัพย์สมบัติมากเหลือล้น
เพียงเพียงไถนะ ปะแกเพลงคังไข่ง่วงว่องเจน ว่องสื่อหะเสือ
แล้วนะคะเชิดสิงโตเพื่ออวยพรให้ทุกคนเฮงๆรวย นะคะสำหรับท่านรองประธานและท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะรับโซ่มงคลจากท่านประธานค่ะในนามของตัวแทนของหลวงปู่ไต้ฮงกงนะคะโดยที่ร่วมสมุทรปราการนั้นขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะมอบโซ่มงคลค่ะตลาดรางวัลใหญ่นะคะให้กับท่านคณะกรรมการทุก ท่านไหว้ขอพรแล้วนะคะจุดธูปไหว้สามดอกค่ะ ใส่ซิมขอโชคลาภขอเงินทองค่ะ ท่านนะคะอย่าเพิ่งเดินทางกลับนะคะท่านต้องอยู่ช่วยกันต้อนรับสาธุชนและอยู่ร่วมงานท่านคณะกรรมการท่านรองประธานทุกท่านนะคะท่านที่ปรึกษาท่านผู้ คุณปินทรเจริญนะคะท่านรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเรานะคะได้ทักทายเป็นภาษาจีนและ